สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
สวัสดีครับ RoboCafe ครับ
เอ้าคลิปที่แล้วเกือบตาย
เนี่ยนะ โอ้ยได้ได้จริงๆมันสนุกนะ
<laughs> ดูไม่จืด ดูไม่จืด
แต่ว่าเหนื่อย
กลับกลับกลับ
มัน
รีวิวนี้เหนื่อย
มันรีบเปล่า มันรีบเปล่า
เออมันรีวิวสดด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี่ก่อนกลับมากลับมาอยู่ใน
เหนื่อยกลับมาหมด
โหมดของเราก่อน
หมดปกติ
หมดความถนัดดีกว่า
อ่า
หมดปกติ
อันนี้ขบวนการอะไรนะพี่
ขบวนการจารชน เอ่อ ขบวนการโกบัส
โกบัสเตอร์
โกบัสเตอร์
เตอร์
มันแปลงร่างไงนะ
แปลงร่างสามตัว ก็คือเสือ ลิง แล้วก็กระต่าย
เสือชีต้าลิงแล้วกัน
อะไรมันยังไงนะมันใช้ใช้แว่นยังไงนะพี่พี่พี่ยังไงนะที่พี่บอกผมเมื่อกี้
อ๋อ ใช้แม่นอย่างนี้ครับ กดแล้วด้านเขาก็จะเด้งมาแล้วก็ไปทาบที่ตา
อ่า
อ๋อเหรอมันตึ้งแล้วก็
เออ
นี่เหรอ
ซึ่งใช่ครับใช่
มีเพโลให้เล่นไหม
โลเพ
รีเพย์โอ้
โลเพ
กลายเป็นเพโลซะแล้ว
<laughs> ดีกูไม่พูดไฮไฮโล
เออไฮโลแล้วเขย่ากันแบบนี้เลย อ่ะ
อ่า
เพโลเพโลก็เพโล
อ่ะไฮโลไฮโล
เฮ้ยเหรอ
คืออย่างนี้ในในเรื่องอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็น
อ่ะ
android สามตัว
สามตัวประจำ
อ่า
ไม่ใช่คน
ที่
ไม่ใช่คน
ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันจะเอาไว้ช่วย
อ่า
ช่วย
ช่วยไอ้พระเอกอ่ะ
พวกพระเอก
อ่า
สามตัวใช่ไหม
มันจะมีเหมือนหุ่นคู่หู
อ่าอ่า
อืมเป็นเป็นคู่
เป็นคู่หู
เป็นคู่หู
partner partner เรียก partner อ่ะ
partner อ่าอ่า
แล้วพอพอตอนพอตอนหลังอ่ะพอมัน power up อ่ะ
อืม
มันก็ไอ้พวกเนี้ยมันก็เข้าไปอยู่ในตัว
อืม
แล้วก็กลายเป็นชุดเกราะ
อืม
อ๋อคือกลายร่างเป็นชุดเกราะให
ใส่ให้ทั้ง อ่าทั้งทั้
อืม
้
งทั้งสามตัวเลย
อ่า
อืม
คือสามตัวเนี้ยมันก็จะมีหุ่น ประจำของมัน
ประจำ
อ่า
พอตอนที่มันจะสู้กับสัตว์ประหลาดอ่ะมันจะสู้กับสัตว์ประหลาดอ่ะไอ้พวกเนี้ยมันก็จะไป ไปประกอบ กับ
กับหุ่น
พาหนะ
พาหนะอ๋อรวมรวม
ประจำตัวมันก็คือ คือมันจะมีโหมดที่มีหัวแบบ ออกมาด้วยไง
อืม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 
อ่า
อ่าแต่อันเนี้ยคือตอนมันแยกเนี่ยมันก็เป็น เป็นเป็น เป็นพาหนะธรรมดาแต่ซีรีส์ลูกเล่นของซีรีส์เนี้ยมันแปลงได้หลายแบบ
อืม เออ
อ่า
ตอนหนึ่งตัวหนึ่งตัวเนี่ยมันก็จะแปลงได้ประมาณสองแบบ
อืม
คือมันเป็นยานพาหนะเป็น
แล้วก็
สัตว์
อ่าเป็นเป็นรูปร่างสัตว์แล้วก็เป็นโหมดรวมร่าง
รวมร่าง
อืม
อ่าได้สามแบบเป็น part part รวมร่างแต่ว่าตัวแดงจะพิเศษหน่อยซึ่งตัวแดงเนี่ยจะเป็นพาหนะ
อืม ได้สาม ร่าง อืม อืม
เป็นพาหนะ ที่มีหัวด้วย
สัตว์
อ่า
แล้วก็จากหัวเป็นสิงโตด้วย
อ๋อ อ่
อื
จาก
า
ม
สิงโตเนี่ยเป็นหุ่น
อืม
อ่า
แล้วหุ่นเสร็จปุ๊บรวมร่างได้อีก
รวมร่างก็
อ่า
อ่าตัว
คือมันได้สี่ร่าง
ใช่ตัวนี้ตัวแกนกลางเนี่ย
ตัวแกนเนี่ยมัน
จะพิเศษมาก
สารพัดประโยชน์นะ
อ่าสารพัดประโยชน์ก็ซึ่ง
นั่น
ซึ่ง ก่อนที่มันใจนี่ใช่ไหมคือคือ ไอตัวไอตัวรถเนี่ย
อืม
มันจะเขียนเขียนตัว H
อืม
อ่า
H เนี่ยคือสัญลักษณ์ของเฮลิคอปเตอร์
ที่จอดลง
ลานลานจอดฮ
อ่าลานจอด
ลานจอด
อลานจอดฮอ
ลานจอดฮอก็ไอตัวยานกระต่ายเนี่ยมันมันไม่รู้ผมจำไม่ได้ว่าในเรื่องมันมีหรือเปล่ามันบินมาเสร็จมันก็จะมาลง มันลงตรงเนี้ย
อ๋อพอดีเลย
อ่าแล้วมันจะลงจอดพอดีเลยนะ
อืม
เออนะเหมือนแบบ
อ่า
ขาตรงล้องนี้ก็เข้าตรงนี้พอดีเลย
อ่าล็อกพอดีเลยอ่ะแบบ
เข้าร่อง
ล็อก
อืม
เข้าร่องพอดีเลยอ่ะเป๊ะเลยอ่ะ
เลย
อืม
ออกแบบมาแล้ว
อืม
อ่า ก็คือคือ คืออย่างนี้ อ่าเอางี้ เดี๋ยว ค่อยๆ แปลงทีละตัว
อ่าทีละ step ตอนนี้ร่างโหมดรถใช่ไหม
แล้วหมดรถ
อ่ารู้แล้วรู้แล้วผมรู้แล้ว
เอาเป็นโหมดสัตว์ก่อนไหม
ผมรู้ละผมจะจัดไอ้นี่ยังไงดี
อืม
อ่า
อ่าตัวที่ชัดเจนเลยที่สุดเนี่ยก็คือตัวนี้
อืม
อ่า
เดี๋ยวให้พี่เอกแปลงตัวนี้ก่อน
ได้
แต่มันจะมีแบบเอาอันนี้ไปรวมกับอันนี้ก่อนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
อ่า
ก็รวมให้ดูก่อน
สี่โหมด
สี่โหมด
อ่า
แล้วเดี๋ยวเอาไอ้นี้แยกออกมาก่อน
อ่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวพอเราเราเราแปลงทุกตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะมารวมร่าง
โอเค อ่า
อืม
อ่าเ
ใช่ใช่
อ่า
พราะตัวนี้จะเป็นแกนแกนแกนหลัก
อ่าเลย อ่า
อ่า
งั้นเริ่มตัวนี้
อ่า
ได้ครับ
ก่อนดีกว่า
อ่า
หมดพื้นฐานเลยนะครับมัน
เป็นรถ
รถยนต์
อืม
นรถ
ถ้ารวมกับ
รถสปอร์ตรถสปอร์ต
อ่ารถสปอร์ตถ้าไปรวมกับ Android เราเอา Android ตัวนี้ครับ
แอนดรอยแดงนี่นะ
Android ตัวนี้ไปรวมกับตรงนี้ได้
อ่า อ่ารวมยังไงเอ่ย
อ่า ได้ทุกโหมด เราก็ใส่หน้าลงไปปุ๊บ
อืม
อ่า
แล้วก็หัก
อืม
หักเหมือน Ranger Key ธรรมดาเนี่ยนะฮะ
อื ม
อืม
ครับ
เป็นหน้าแมว
แล้วเราก็ <laughs> เป็นหน้าแมวแล้วก็อ้าเปิด
แล้วเปิด อ่า
เปิด แล้วก็ใส่ลงไป
กึบเข้าไป
อย่างนี้ แล้วประกบ
อืม
อ่าก็ก็
มันก็จะล็อกละ
ผมดัน
คือเหมือนเป็นรถมีหัวหัว
อ่ามีหัว
รถแล้วก็ไม่หัว
หัวชีต้าออกมา
อ่า
อ่ารวมร่างกัน
แล้วพอในเรื่อง
อืม
แล้วในเรื่อง
ในเรื่องเสร็จจากรถเสร็จปุ๊บมันสามารถแปลงเป็นชีต้าได้
มันก็จะวิ่งแล้วมันก็แปลงร่าง
ครับ
อ่า
เป็นชีต้า
เป็นโหมดสัตว์ใช่ใช่ครับ
ใช่
อ่ะ
อือหือ
แล้วก็กางมานะครับ
สุดเอ้ยสุดไปเลย อืมสุดได้ไหมนะอ่า อ่าเอาขาออกอืม
อืมแล้วขามาเนี่ยมีขาหน้าแล้ว
อืม ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ขาหลัง
อืม
ขาหลัง
อืม
อืม
คนคิดมันก็เข้าใจคิดนะ
ใช่
คือแบบ
เขาก็ตั้งใจทำ
ต้องแปลงง่ายๆด้วยเพราะว่า
ซีรีส์ซีรีส์นี้ทำดีร้านนี้เป็นหาง
เป็นหางครับ เราก็
อืม
อืม
ดันมาให้สุดฝั่งหนึ่ง
แล้วไม่ต้องถอดเลยนะ
อ่าอ่า
อืม
อ่าเนี่ย
นี่ครับเป็นเสือ
คือมันอาจจะไม่ได้ดูแบบเป็นแบบเสือสวยงาม
สมส่วนมาก
อืม
แต่เฮ้ยก็
ก็เสือ
ได้อารมณ์อะ
อืม
ได้อารมณ์
ถูกต้อง
<laughs>
แล้วก็เน้นแปลงง่ายๆให้เด็กได้เล่นด้วยแ
ใช่
ใช่ใช่
ล้วเด็กโข่งก็ได้เล่นด้วย
ครับ
ใช่ เนี่ยอันนี้อันนี้
<laughs> พร้อมใจกันตอบเลยเด็กโข่ง
อันนี้
เด็กเขา
อันนี้สามแบบแล้วนะ
อันนี้ใช่แบบแรกคือรถ
อ๋อ
อ่า
สองเอา
รถมีหัว อ่าง่ายๆอ่า
Android มารวม
อืม
สามเป็นเสือ
เสือ
อ่า
สี่
สี่เป็นโหมดหุ่นยนต์
ก็เป็นโหมด หุ่นยนต์ ที่มันออกมา
คือมันเป็นหุ่นเดี่ยวๆเลยใช่ไหม
ใช่ที่มันออกมาช่วงแรกๆเลยคือมัน
ใช่ครับ
อืม
จะใช้มันจะชื่อ Gobuster แปด
คือยังไม่มันยังไม่รวมร่างกับใคร
ถูกต้อง
อืม
มันจะเป็น Gobuster แปดแล้ว
ก็คือเก็บเก็บขา
อืม
เก็บขาเข้าไป
อืม
มันตามมา
ชึบ ชึบ
อือหือ
อืม
อืม แล้วก็
ก็คือกลับมาเป็นร่างรถ
กลับมาเป็นร่างรถจะได้ไม่งงครับนี่
อืม อืม
อ่า
นะครับอ่าเราก็ถอด
เป็นร่างรถก่อนถอดหัวออก
ถอดหัวออกมา
เปิดชึบ
ปึ๊บ
ถอดหัวออกอืม
ถอดหัวออกเหมือนกับมาอยู่ในร่างรถละ
อืม
อืม
อ่าโอเคมีสวิตช์
อืม
จุย
สวิตช์ตรงนี้
กด
อืม
กด
ออกข้างบน
อ่าตัวกดเราอย่าไปดึงเองใช่ครับเราต้องกดตัวนี้
อ่า ไม่ใช่แยกเลยนะ อ่า
เพื่อที่จะแยกถ้าไปกลางอย่างเงี้ยไม่ได้
หัก
หัก
หัก นี่เรากด พอกดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อกดเพื่อปลดขามัน
กดล็อกใช่ครับ
ปลดล็อกล็อก
ถ้าอย่างเงี้ยดึงไม่ออก
อ่า
อ่า เอาพี่พงษ์ลองดู
อ่ะ
กดดึงดึงไม่ออกแต่ถ้ากดออก
แล้วก็ อ่า อ่าแล้วก็มา
เห็นไหมครับง่ายๆเลยอ่า
อ่าก็เป็นขาอ่า
ครับ ก็เป็นขาเป็นเท้า
อืมเอาเท้ามา
เท้าออกมา
ต้อง เอาฝ่าเท้ามา
ฝ่าเท้าออกมา
อืม
อ่าเราก็ดูแล้วมันเหมือนคนยืนชูมืออยู่นะครับ
อืม
เราก็อ้ามันออกมา เราปลดที่มือ
อ๋อไอ้ตรงนี้ก็คือมือ
ใช่ครับ
แบะมา
อืม
อ่า
อืม
ล็อก แล้วดึงมือ
อืม
เห็นนะฮะ มันอยู่ข้างหน้า
อืม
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 ตรงนี้ดึงออกมาง่ายๆครับปกติ
มันอยู่ในเบ้าบอลจอยเลยตัวดาบอ่ะมันถือเป็นเบ้าบอลจอยเลย
เออ ก็คือคือไม่ต้องไม่ต้องแกะออกมา
ไม่ต้องแกะเลย
แล้วก็แค่บิด
พับไปพับมาแค่นั้นเอง
แล้วมันก็จะเป็น
อืม
อันนี้
เป็นถือดาบเลย
อืม
ไม่ต้องระวังหาย
ก็นี่เป็นร่างหุ่น
ร่างหุ่น
อืมแล้วปิดไอ้นี่เสร็จปุ๊บแล้วก็เอานี้ขึ้นมา อ่าแล้วก็เอา
อ่า
แล้วก็ถ้าจะ
ไอเนี้ยใส่
รวม Android
ตรงหน้าอกกลวงๆก็เอา Android ใส่เข้าไป
ใช่ เนี่ยมันจะเป็น
ใช่ครับ
เป็นหัวหัวหัวเสือ
โอเฮด
เนี่ยมันจะเป็นโกบัสเตอร์เอทเลย
อ่า
อืมก็เป็นเสือ
อ่าโอเค
ไอ้โคตรเท่เลย
อือฮึ
ร่างเนี่ยสวย
อืม
อืม
ร่างนี้สวย
ใช่
อ่ะแล้วทีนี้
อ่ะ
ทีนี้กระต่าย
ก็น่าจะแนวเดียวกัน ก็ต่ายต้องรวมกับ
กระต่ายก็มีสามโหมดเหมือนกัน
อ่าก็สามโหมดเสร็จปุ๊บมันเอามันเอาไอเนี่ยสวม
อ่า นี้อ่า
เอา Android
มันก็จะเป็น
ก็เป็นหมวด
Android ใส่เข้าไป
เฮลิคอปเตอร์ก่อน
อ่า
มันเป็นเฮลิคอปเตอร์ก่อน
อ่า
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ที่มีหน้ากระต่าย
หัวอ่า
อืม
อ่าแต่ทีนี้แปลงเป็นกระต่ายพี่
แปลเป็นกระต่ายนะครับ
อ่ามันก็แปลง
อืม
กระต่ายก็ไม่ยาก
เป็นกระต่าย
ปีกของคอปเตอร์ก็เป็นหู นี่นะครับเราเอาตรงนี้พับเป็นขาหน้า
อืม
เราก็พับไป
อืม
โทษนะครับ อืม
เสียงน่ากลัวจัง
นั่นฮะ ไม่เป็นไร
อย่าเก่งเหงื่ออย่าเก่งเลยพี่อย่าเก่ง
ไม่เป็นไรครับ
เอานี้ออกเลยพี่
แล้วก็ อึ๊บอ่ะเอาออกก่อน
เอาเอาใบพัดออก
อืม
ครับตรงนี้หางคอ
ไปวัด
ใบพัด
ปเตอร์ แล้วก็พับลงมา
อืม
พับลงมา
อ่า
หมดเลยแล้วก็กางเป็น
กระต่าย
ขาหลัง
อืม
อืม
อ่ะ
อ่า
ขาหลังละ
แล้วอันเนี้ยจะเป็นหู อ๋ออันนี้ใส่อันนี้เป็นหางอันนี้ไอ้นี่ต้องเอาออกอ่า
เออ
อืม
อืม
นี่มันต้องอยู่รูปแบบนี้นะ
ใช่ คือคือไอ้ร่องมันจะพอดีอ่ะ
อ่า
มันมีเหลี่ยมกับกลมใช่ไหม
ถูกต้อง
เราหน้ากาก
ได้ไหมพี่
อ่ะ
อืม
หน้ากากมันเป็นหาง
ได้
หน้ากากเป็นหาง
หน้ากากเป็นหาง
อ่าปัดลงปัดลงพี่ปัดลง
อืม
ปัดลง
ปัดลงปัดลง
หางมันจะแหลมๆนะ
อ่าปัดลงปัดลงอ่า
อ่ะ
แล้วก็ใส่เข้าไป
ก็
อืม
อืม
จะเป็นกระต่าย
กระต่าย อ๋อ
เฮ้ยปีหน้าปีกระต่าย
ส่วนอันนี้
<laughs> ปีหน้า
ใช่ป่ะ อื
กระโดดกระโดดกระโดด
ม
ส่วนอันนี้ กอริลล่าอันนี้จะเป็นกอริลล่าอ่าเราก็ใส่แล้วก็ยกมันหน่อยแล้วก็พับไอ้นี่มันเข้าไป
เหมือนกัน ก็มาแปะ อ่า แล้วก็ไปอยู่ข้างหน้า
พับไปใต้ท้องรถเลย
อ่าแล้วเราก็ไอเนี่ยเอาไอเนี่ยใส่ โชะ
อ่าก็จะเป็นแบบ
ก็นะพิเศษหน่อยนะครับมันเปิดได้เปิด
อืม
อืม
ตาได้
อ่าเปิดตาปึ๊บอ่า
อ่า
อื
เปิดตาด้วยก็ได้หน่อยหนึ่ง
เปิดละ อ่า
มอ่
อ่า
หน่อยนึงก็เอาครับ
า
อ่า
<laughs>
แล้วทีนี้มันจะแปลงร่างเป็นกอริลลา
เออ
อืม
คือดูอย่างนี้ไม่รู้จะแปลงยังไง
เออดูไม่ออกแล้ว
อ่า
แต่จริงๆแม่ง
แล้วให้แปลงอีกรอบก็จำไม่ได้
โอ้โหแต่แม่งเจ๋งมาก
อืม
ลูกเล่นบอกบอกเลยตรงนี้เจ๋งมาก
เพราะมันเหมือนต้อง มันต้องดูมุมเหลี่ยมที่มาประกบกันถูกไหม
อืม
อ่า
ครับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลงให้ดู
เอาเลย
อืม
อ่าปึ๊บ เอาล็อกมันออก อ่าอย่างนี้นะแล้วแล้ว
อืม ถอดส่วนหัวออกมา
แยกมันออกอืม
อืม
ส่วนหัวลาก
เสร็จปุ๊บ แยกมาอย่างนี้เลยอืม
อืม
อืม
พับอันนี้เก็บ แล้วดึงออกมา
อืม
จุดที่ควรระวังหักเนี่ย
อืม กิบ
มันคือตรงนี้
อืม
มันคือตรงนี้
อ๋อไอ้กิบ
อือหือ
คลิปตรงนี้ส่วนใหญ่จะหักเหมือนข้างนี้ข้างนี้หัก
อ่า
เนี่ยข้างนี้หัก
หักไปละ
เอาหักไปแล้วเหรอ
ใช่ข้างนี้หัก
อืม
อ่า
อ๋อ
คลิปตรงนี้ชอบหัก
คือตอนเราเราถอดอาจจะ
ใช่ แล้วแล้วจะเป็นเกือบทุกตัวเลยถ้าคนเล่นแม่นี่จะเป็นเกือบทุกตัว
อืม เพราะเพราะเราไม่รู้มันก็จะกึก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 
มันเป็นจังหวะดึง
อ่าถูกต้อง
กึกใช่ป่ะ
จังหวะดึง
ถูกต้อง แต่ไม่เป็นไรมันล็อกอยู่มัน
คือคือแนะนำว่าดูคลิป
มันมัน
ก่อนที่จะดึง
อ่ามันยังมีเขี้ยวอยู่
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราประกบกัน
อ๋อ
อ่าประกบกันอย่างนี้
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นมือ เอาหมัดมันออกมา อย่างนี้นะ
อืม
อืมอืมอืม
ติดติดเข้าไปติดเข้าไปกับคลิปนี้
อ๋อ
มันจะยึดยึดตรงนี้กับตรงนี้สองจอย
ก็คือเอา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 หางพ่วงอ่ะด้านหลังอ่ะ
อ่า
ถอดมาประกบกันเป็นลำตัว
อ่า
แล้วช่วงด้านหน้าเป็นแขนแขนสองข้าง
ใช่แล้วมันจะติดมันจะมีมีตัวล็อกเนี่ยจะเป็นสองจุดตรงนี้กับ
เออ อ่า
อ่าตรงนี้กับตรงนี้ข้างใต้
รู้สึกมันจะมีลูกศรบอกใช่ไหม
ไม่มีเลยไม่มีเลย
เมื่อกี้เห็นแวบๆมีลูกศร
นี่ไงลูกศรนี่ข้างหน้า
อ๋อ
เอาไว้เอาไว้เป็นขา
อืม
อ๋อ
เป็นขาตอนรวมร่าง อืม
อืม
อย่างนี้
อืม
อ่าอย่างนี้นะเป็นตัวกอริลลาแล้วนะ
ก็เป็นเป็นตัวกอริลลากับ
เป็นตัว
อ่า
มือ
อันนี้เราพับอย่างนี้
พอดีเลยมาทันทรานส์ฟอร์เมอร์ภาคอะไรนะ
ผ้า
ภาคใหม่อ่ะ
อสูรจักรกล
อสูรจักรกล
อืม อสูรจักรกล
อันนี้ เดี๋ยวนะ อ่ามันจะต้องใส่อย่างนี้ นี่แล้วมันจะมีร่องร่องให้เข้ากับมือพอดีเลย ร่องร่องตัวเนี้ยให้เข้ากับตัวนี้พอดีเลย
อืม
อันหลังเนี่ยมาลงอยู่ล็อกนี้
อืม
อืม
แล้วอันหน้าไอ้ที่เป็นด้านหน้ารถก็จะไปเสียบตรงเหมือนเป็นหน้าอกป่ะ
ใช่ร่อง
อ่า
อ่า
มันจะมีร่องให้เสียบพอดี
ประมาณนี้แล้วพลิกล้อมา
อืม
อืม
พลิกล้อมา เป็นงี้
อืม
อ่าส่วนกอริลล่า กอริลล่านะ จับมันยัดเข้า เดี๋ยวนะ จับมันยัดเข้านี่มันจะมีกิ๊บอยู่ข้าง
อืม
กิ๊บอยู่ข้างนี้อ่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ากิฟสองอัน
ติดที่แขน
จับมันยัดเข้านี้
คือร่องระหว่างไหล่
ชึบ อยู่ประมาณนี้
อืม
อืม
คือคือถ้า
อืมอืม
ถ้าอันนี้มันไม่เข้าล็อกอ่ะให้ดึงอันนี้ขึ้นก่อน
อืม
ดึงตัวนี้ขึ้นก่อนแล้วค่อยใส่ใส่
อืม
ไอ้ตรงหูอ่ะให้มันประกบอยู่กับช่วงแขนตรงนี้ให้ได้
อืม
อืม
ก่อนแล้วก็ค่อยใส่อันนี้ลงไปก็ได้เพราะตรงนี้มันวางไว้
อืมวาง
อืม
วางไว้
เฉยๆเออ
ง่ายๆอย่างเดียว
อืม
ก็เป็นกอริลลากับ
อ่าเรียบร้อยเป็นกอริลลาใช่
กับกระต่าย
กระต่าย
อ่าแล้วทีนี้
แต่ตัวสองตัวนี้แปลงเป็นหุ่นไม่ได้ถูกไหม
ไม่ได้
อ่า
แล้วทีนี้พอ มันต้องเพิ่มพลัง
อืมสู้ไม่ได้ละ
อ่ามันก็ส่ง
<laughs> ประจำเลย เดี๋ยว
กูสู้ไม่ได้ละ
แต่คือ
เดี๋ยวนี้รอ
รวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายรวม
แต่คือตอน
ลุม
ตอนมันรวมร่างอ่ะ
อ่า
แม่งเท่นะ
อ่า
อืม
แม่งเหมือนแบบใช้
อ่า
ใช้เกาไวก้าเหมือนเหมือนเกาไวก้าฟิวชั่นอ่ะ
อ่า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 
อืม
เออคือมันไอ้นี่เสร็จปุ๊บมันก็ถ้าผมจำไม่ผิดมัน มันเรียกอะไรมาเป็นเป็นเป็นสนามแม่เหล็กมั้งใช่ป่ะพี่
อืม
ใช่ป่ะแล้วมันก็เรียกไอ้สองตัวเนี้ยไปรวม ไปรวมร่างกันเป็น
เป็นรวม
รวมร่างกันฟิวชั่นเป็น
เป็นเป็นเป็นเออเป็นตัวใหญ่
ครับ
อ่า
อ่าทีนี้
อ่ะ
เอาเลยพี่
เอาเลย
เอาเลยพี่เอก
รวมร่างใหญ่
ได้ครับ
รวมร่างให้ดูเลยอยาก
อ่า
รวมร่างเลยนะครับ
ดูละ
เป็นโกบัสเตอร์โอ
เราต้องถอด
ไม่ต้องถอดอะไรเออถอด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 เพราะว่ามันเดี๋ยวมันไปใส่กับ
ไม่ต้องถอด ต้องถอดฮะ
ไอ้นั่นอ่าเราก็แยก
มันเป็นบอลจอยนะฮะปึ้ง
มันเป็นบอลจอย
อืม
เป็นบอลจอยอ่ะฮะแล้วก็เก็บไป
อืม
เก็บแขนไปเลย
เก็บแขนไปเลยเก็บให้เหมือนเดิมครับ
อืม
อ่า
อ่าแล้วก็ พับตรงนี้ลงไป
อืม
อืม
อ่า
แล้วก็บิด
ก็บิดบิดมาข้างหน้า
อืม
อืม
เอ้ยไม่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 พี่บิดเอารูดำลง อ่าแค่นั้นเอง
อ่าอ๋อ
อืม
บิด
เหมือนเป็น
แค่ครึ่งรอบ
อ่าเป็นเป็นหัว
อืม
อ่า
ไหล่
อ่าแล้วแขนแขนแยกไว้
เป็นหัวไหล่ แขน
แขนแยกไว้
อ่า แขนนี้แยกไปข้างหลัง
อ่าแยกไปข้างหลัง
อ่า
อืม อันนี้คือการเตรียมตัวตัว
อ่า
อ่า
แดง
อันนี้ตัวแดง
เตรียมตัวขั้นแรกอ่า
แล้วก็เอาอันนี้ออก
เอาหัวออก
ชึบ
อ่า
เอาอันนี้เปิด อย่างนี้เลย
ครับ
อืม
ล้นๆอย่างนี้เลยเอาอันนี้ออกก่อนนะเอาอันนี้ออกก่อน
อืม
อืมอืม
ตัวตัวกอริลล่ายกอันนี้ขึ้น นะตรงเนี้ยมันเป็นหน้าอก เป็นหน้าอกเราพับให้มันอยู่ลักษณะนี้ อืม เราพับให้มันอยู่ลักษณะนี้แล้วตัว ตัวหน้ากอริลล่า เราดึงออกมา พอดึงออกมาเสร็จปุ๊บ เออเมื่อกี้ลืมเปิดตาเนอะ
อ่า
<laughs>
พอเราดึงออกมาเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ เราพับมันลงนิดนึง แล้วเราจับมันใส่หันคว่ำนะคว่ำอย่างนี้นะแล้วใส่เข้าไป ให้มันเข้าล็อก
อืม ก็เหมือนเป็นหน้าอก
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
อ่า
อ่ามันจะหันคว่ำลง
อืม
อ่าเสร็จปุ๊บ
เหมือนมีกันชน
อันนี้คือช่วงเท้า
อืม
ช่วงเท้าเนี่ยเราสังเกต เราสังเกตง่ายๆ มันจะมีลูกศรลูกศรอย่างที่พี่ฟงชี้เนี่ย
อืม
อ่าคือลูกศรนี่มันจะติดมันจะต้องติดกัน
เอามาชนกัน
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหันหันให้มันอยู่ด้านเดียวกัน
อืม
แล้วลูกศรตัวข้างในอ่ะมันจะชนกัน
อืม
เนี่ยลูกศรตัวข้างในเนี่ยมันจะชนกัน
อืม
อ่าเราก็ใส่เข้าไป
ต้องดู
ปึ๊บ
ขาวขาวชนขาวนะฮะ
ใช่
มันจะมีขาวชนขาวกับ
อืม อืม
ขาวสีส้ม
อ่าเป็นท่านี้
อืมอืม
นี่เป็นเท้า
อ๋อนี่เป็นเท้ามันละ
อ่า ครับฝั่งหนึ่งจะเป็นสีส้ม
ใช่ฝั่งนี้เป็นสีส้มอย่างที่
อืม
สีส้ม
พี่บอกนี่
อ๋อ
อืม
ฝั่งนี้เป็นสีส้มอ่าจะได้ไม่งง
อืม
อืม
อ่าแล้วตรงนี้เป็นเท้าเราก็ใส่ปึ๊บ
นี่เราเอาอ่า
อืม
แล้วก็
อย่างนี้
ให้มันใส่เท้าไปก่อน
อ่า
ครับแล้วก็ใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วก็สวม
สวม สวมป่ะสวมหัวป่ะ
อย่างอย่างนี้สวม
ไม่อย่างนะ
ยังไม่สวมนะ
เท้าอยู่ พอละมุกวันนี้หลายหลายรอบแล้วเหนื่อยละ
อ่า
<laughs> อ่าให้ล็อกมันล็อกลงไป
อ่า
อืมจะเป็นตัวล็อก
ใส่ใส่เข้าไปเลยใช่ไหมใส่จากข้างๆปะ
เราใส่ไปข้างๆก็ได้ ใช่ครับเราใส่จากข้างๆอ่า
ต้องต้องใช้อะไรช่วยดันปะ
ดันนิดนึงก็ตัวล็อกตัวล็อกตรงเนี้ย
ไอตัวล็อกนี้
อ่า
อ่าให้มัน
ต้อง
มันจะไปล็อกกับขา
ทำงาน
อ่า
อืม
แล้วอยู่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 ใช้ได้อยู่ใช้ได้
อยู่ อยู่ทนเลย
แต่แบบ
แน่นเลย
ไม่ไม่ไม่แน่นเท่าไหร่แต่คือคือเดี๋ยวจะบอกว่าจุดโกบัสเตอร์มันมีจุดจุดที่ใส่ยังไงก็ไม่แน่น
อืม มีจุดอ่อนมันอ่า
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราคาไว้อย่างนี้ก่อนนะเราคาไว้อย่างนี้ก่อน
อืมคราวนี้ต้องมาดูตัวกระต่าย
เราเอากระต่ายมา
อ่า
เรากระต่ายมาเราดึงอันนี้ออกดึงหูขึ้น
อ่า
นะถอดอันนี้ออก
ไอพ่น
ถอดเจ็ด
อ่าไอ้พ่นเนี่ยมาประกบกระดาบ
อ๋อ
ซ้ายขวา
สายขวา
ไม่ทิ้งนะครับเขาก็ยังไม่ทิ้ง
กบด้านไหน กบด้านไหนก็ได้
ให้ให้ให้เป็นดาบอ้วนๆเป็นปืน
อ่า
ใช่เป็นดาบ
แล้วก็ถอดหน้ากากออกมาอ่าแล้วแยก
อืม แยกหน้าหลัง
ชึบ ดึงหูกระต่ายออกมาอ่า
อืม
แล้วก็พับ
อ่า
อืม
อ่าเป็นคอปเตอร์
อืมอย่างนี้ก่อน
อืม
อย่างนี้ก่อนวางไว้เสร็จปุ๊บอันนี้คือแขน
อืม
แล้วก็พับ
อืม
แล้วก็พับขึ้นไปแล้วแยกออกมา
อ๋อ
ต้องเป็นท่านี้แล้วก็เอาแขนเอามือออกมาแต่มือมือมันอ่ะจะต้องอยู่ด้านนี้นะมือมันต้องอยู่ด้านนี้นะ
อ๋อ
อืม
อ่า
ด้านนี้เป็นตัวที่ใช้
อ่า
อ่าข้างที่มีลูกตุ้มอ่ะเอาหูกระต่ายใส่
อ๋อ
ให้มันเป็นอย่างนี้อันนี้คือแขนซ้าย
ก็เหมือนเป็นเป็นเป็นดาบ
อ่าอันนี้แขนซ้าย
ดาบติดปลายปลายมือ
อ่าอันนี้คือแขนขวาอ่าใส่ได้เลยพี่ไม่ต้องใส่นี้ต้องใส่นี้พี่ต้องใส่นี้ให้อยู่ด้านนี้
อ่ะเหมือนกันเหมือนกัน
ชึบ
อืม
อ่า
ชึบ
อ่า
อืม
อ่าอย่างนี้นะแล้วก็อืมเราเก็บนี้ก็ได้ ขากระต่าย มาใส่ตรงนี้
เป็นเอว เป็นหลัง
อืมข้างหลัง อย่างนี้นะ
อืม
อืม
แล้วก็ เอาหัวที่เป็น android เนี่ยใส่ ข้างนี้อย่างนี้
อืม
อืม มันจะมีจอยอยู่
อ่ากระต่ายใส่ข้างนี้
ก็คืออยู่คนละข้าง
ถูกต้องอ่า
อืม
เสร็จปุ๊บ อ่าตรงนี้คือหน้าอก
ก็เสียบเข้าไปข้างหน้าเลยไหม
จุดนี้แหละที่บอกว่าแม่งชอบ
ชอบหลุดใช่ไหม
มันมันยังไงมันก็ไม่อยู่
อ่า
อ๋อ
มัน
มันใส่ได้แค่นี้เอง
มันแค่
มันหลวม
เสียบเข้าไปแต่ไม่
อ่า
อืม
ได้มีตัวยึดแน่นๆใช่ไหม
ก็คงเอาไอ้นี่ค้ำไว้แหละแต่พอโดนนิดนึงก็หลุด
อ่ามันหลุดง่าย
อืม
อ่ามันหลุดง่าย มันจะเป็นตัวล็อกแบบหลวมๆมันไม่ได้แน่นอะไรมาก
อ่า อ่า
คือ คือมันก็จะเป็นอย่างนี้เกือบทุกตัวแหละ
อืม
แล้วก็หน้ากากใส่
อ่า
หน้ากากเนี่ยใส่มันจะมีมันจะมี มีกลมๆอ่ะล็อก ที่หัว
ก็เสียบเข้าไปได้เลย
อ่า
ปึ๊บ
ชึบอย่างนี้แล้วก็ถือ
อืม
อ๋อ
ดาบ
โอ้อันนี้ก็เป็นเหมือนโล่หรือหรือ
เป็นสนับ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นโล่
สนับมือ
อืม
มันเป็นโล่มันแบบใช้ใช้กันไอ้นี่ได้กัน
อืม อืม
กันอาวุธได้ เรียบร้อย
อืมเรียบร้อย
โกบัสเตอร์โอ
โกบัสเตอร์
ใช่ไหม <chuckles>
คือมันมันเล่นมันดีนะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้สนุกดี
ผมว่า เรียบ
มันเล่นสนุกนะ
เรียบง่ายนะ
เรียบง่าย
เออ
เรียบง่าย
แล้วลูกเล่นมันดีลูก
มันแปลง
อืม
เล่นมันดี
ได้หลายหลายอย่างดี
ใช่ใช่ลูกเล่นมันดีมันแปลงมันจากไอ้นี่มันแปลงเป็นพาหนะเป็น
อืม
รถเป็นอะไรแล้ว
รถ
ใช่ใช่
มันยังไม่จบนะมันยังมีด้วงอีกสองตัว
ด้วง
อ๋อมีด้วงเงินด้วงทอง
ด้วง
ใช่ใช่
ด้วงเงินด้วงทอง
อืม
กลายเป็นเกตโกบัสเตอร์
จำได้ตัวเนี้ยไอ้วอเตอร์ฟารีวิวตัวแรกๆเลย
อืม
อ๋อ
สมัยมันเริ่มทำคลิป
อืมน่า
อืม
ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกๆแล้วมันยังแบบลูกทุ่งจนตอนนี้ยอด
จะประมาณ
sub มันล้านแล้วนะ
โอ้ยของเราอีกแป๊บเดียวเราก็ล้านแล้ว
เหรอ
เอ้ยเราใกล้ละ
ขายเก้าแสนกว่า
เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เอ่อเก้าแสนเก้าหมื่นกว่าแค่นั้นเอง ก็คือ
เก้าแสน
คือเนี่ย มัน
ก็
มันก็สวยแหละมันก็สวย
เอ
มัน
ในใน
อ
ก็เท่ในแบบของมัน
ในไอ้นี่ ในในคอนเซปต์นะปีเดี๋ยวนะโกบัสเตอร์ออกมาปีอะไรว่าปีสองพันสิบ
อืม
สิบเอ็ด โกไคเจอร์มันสิบ ใช่ไหมสิบแล้วก็สิบเอ็ดเออสองพันสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ่า
ตอนนั้นอ่ะมันก็คือมันก็
ประมาณนั้นแหละ
อืม
รูปร่างหน้าตามันก็มันก็ไอ้นี่แล้วมันก็มันก็ดูดีแหละแต่เพียง
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าเพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่คนคนที่แบบเก็บเก่าอาจจะไม่ชอบ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นร่วมสมัยอะโกบัสเตอร์ก็ถือว่ายังไม่ขี้เหร่
อืม
อ่าใช่
อ่าเหมือนเหมือนอย่างโกไคเจอร์โกไคเจอร์ก็เล่นได้
อ่า
อ่าใช่ใช่
โกไคเจอร์ผมก็ก็ก็ขายจนไม่มีเหลือแล้วเหมือนกัน
โกไคเจอร์
อ่า
หลัง
ที่เป็นเรือสลัดอวกาศใช่ไหม
โกไคเจอร์ก็เล่นสนุกใช่ใช่ใช่โกไคเจอร์
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ดีเรื่อง
เรื่องสนุก
อืม
เนื้อเรื่องสนุก
เนื้อเรื่องนี้ก็ดีนะ
อ่า
อืม
มัน พระเอกอะเวลามันแปลงร่างอะ
อืม
แล้วมันจะตั้งท่า มันไอ้นี่พอไอ้นี่เสร็จปุ๊บอะ ready go แล้วมันตบตบมือกันแล้วมันวิ่งออกไปแบบ
อ๋อ
แบบพวกแบบเหมือนแบบ
วิ่ง เต็มที่เลย
อ่า จราจราชนอะไรอย่างเงี้ยพวก
อ๋
อืม
แบบพวกพวกมันเป็น
อ
พุ่งเลย
คอนเซ็ปต์เป็นนักสืบอะไร
อ่
อืม
อะไรนะพี่
าหน่วยหน่วยหน่วย
โดย
หน่วยพิ
สวาท
เออไม่ใช่ไม่เชิงหน่วยจังหวะพี่มันเป็นมันเป็นแบบคล้ายๆมือปราบอะ
หน่วย
อ่าหน่วย
อ๋อ
ที่ใช้มีดสั้น
อืม
ที่ใช้มีดสั้นสู้
อ๋อ
อืม
ไม่ได้มีดาบยาวไม่ได้มีอะไรนะ
อืม อ๋อ
ใช้มีดสั้นสู้ใช้ใช้กล้องถ่ายรูปมีดสั้นกับกล้องแม่งรวมกันแล้วแม่งเป็นปืนปื
มิสั้นกล้อง กล้องถ่ายรูป อืม เป็น
โอ้โห
นปืนไอ้นี่ได้อันหนึ่งโอ้โหแม่ง
อ่า
ก็ก็ก็
กล้องเป็นปืนกล้องเปลี่ยนเป็นปืน
อ่า
แล้วก็มีสั้นมารวมกับกล้องอีก
อ่า
อืม
มีดสั้นเป็นกล้องกล้องส่องทางไกล
อ่า
อ่า
ก็ก็โอเคนะดูดูแล้วมันก็สนุกดีแต่เพียงแต่ว่ามันมันมาอยู่ช่วงหลังๆเราก็แบบอาจจะไม่ได้อินอะไร
เท่มาก
ไม่อิน
มากมาย
ใช่
มากละ
เออแต่ว่า
ใช่ใช่
อืมใช่
แต่ฉากที่มันต่อสู้ฉากที่มันอะไรนะมันโอ้โหแบบ
ก็ อ่
เท่เลย
โอ้แม่งโคตรเท่เลย
า
เท่เลย
อ่ะ
ได้ได้อรรถรสเรารีวิวแม่งปนไปเรื่อยทั้งใหม่ทั้งเก่ามึนไปหมดละ
เรียบร้อยคลิป อ่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe ด้วยกัน
ครับ
ที่ช่องครับ
RoboCafe คร
ครับ
ับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ